เสิร์ฟแล้วจ้า มื้อนี้กินหางเนาะ มุ่ยเน้นผัก แล้วในนี้ก็มีสมุนไพรนะคะ มีตะไคร้ มีใบมะ สวัสดีค่ะ <laughs> มื้อนี้เอาเมนูหมกหมกหม้อปลา หมกหม้อปลาแบบง่ายๆ อาหารเฮ็ดง่ายๆ แล้วก็ได้ประโยชน์จากสมุนไพรนำเนาะจ้าหั่นล่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งวิธีเฮ็ดแล้วก็วัสดุอุปกรณ์เนาะจ้าค่ะว่าสิมีหยังไปดูกันเลย เลิกงานแล้ว คนเฮานี่ก็ยาก ยาก ยากนำแต่แนวกิน เลิกงานสิกินกับหยัง เออบ่กินก็บ่แล้ว อันนี้บ่ได้ว่าไผดอกไม้มุ่ยล่ะ ไหนดูซิเรามีอะไร นอกจากไข่แล้วมันมีอะไรในตู้เย็น ปลา ห้าสิบบาทสองตัว เราไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรกินต้มซดน้ำก็แซ่บ อเจาะ อ่า อันนี้คือ จิ้งหรีดเพื่อนเอามาให้ อันนี้ก็คือกุ้งสามพันปี เน่าแล้วเหรอกุ้งก็เลย อันนี้ก็คือวัตถุดิบในตู้เย็นเบิ่งเฮาสิมาเฮ็ดหยังเฮ็ดแบบง่ายๆนะคะ ประมาณ แป๊บเดียวแหละสิบสิบห้านาทีเนาะกินไวๆ ข้างหม้อแล้วก็ใส่น้ำจ้า ใส่ประมาณหนึ่งในสามของหม้อนี่ล่ะ ถ้าสิเฮ็ดกับข้าว ง่ายๆนะจ้ะ ค่ะมื้อนี้อุ้ยสิเฮ็ดหมกปลาค่ะ ผู้ใดสิคิดเมนูหยังบ่ออกกะ มาเบิ่งมาเฮ็ดนำกันเนาะจ้ะ อันนี้ วัตถุดิบมันก็มีบักเขือ อันนี้สามหน่วย ปลาตัวหนึ่งสำหรับกินคนเดียว เนี่ยล่ะ คะนอแล้วก็ผักสมุนไพรก็สิมีนี่แหละค่ะข่าตะไคร้บักพริก กระเทียม บวบบักบวบน้อยหน่วยหนึงแล้วก็ผักหอมจ้าเฮาบ่เฮ็ดหม้อใหญ่เนาะ เดี๋ยวเฮาสิตำเครื่อง ป้องกันโควิดนะคะ คิดเมนูยังบ่ออกอะนี่แหละจ้าแล้วก็ตำนะคะ เราจะไม่ถ่ายตอนตำ ค่ะ ตำสมุนไพรให้ละเอียดเลย หม้อเริ่มเดือด หม้อเริ่มเดือดกะ ตัก เนี่ยจ้าใส่เลย <laughs> วิถีบ้านๆนะจ๊ะ ล้างสากล้างสาก <laughs> ล้างสาก ตักบอกพี่ที่ตำตะกี้ใส่นะจ๊ะ ใส่ไปเลย ตามใจชอบไผมักเผ็ดก็ใส่หลายๆปามสีข้าวก็ใส่เผ็ด พี่น้องคะในนี้มีแต่สมุนไพรทั้งนั้นเลย ข่าตะไคร้ใบมะกรูดโอ้ยไม่ไม่มีข่าค่ะ ตะไคร้ใบมะกรูด กระเทียม นี่แหละค่ะปล่อยให้น้ำเดือด ตามนี้นะคะนอลงไปจากก่อนหนึ่งจ้ะ ลงไปก่อนฝานะคะ รอให้เดือด โอ้เดือดแล้ว ใส่บะเขือค่ะ เพราะว่าบะเขือมันสุกยากเนาะ มุ่ยมักบะเขืออ่าเละๆแน่มุ่ยก็สิใส่บะเขือไปก่อนนะคะ ใส่บะเขือไปก่อน แล้วก็ใส่น้ำปลาร้านะคะ บ่ต้องใส่หลายมันสิเข้มถ้าไผมักกินรสเข้มกะ ตามใจชอบเลยค่ะ นัวแน่ผงนัวกะเอาเด้อพี่น้องใส่หลายแซ่บหลาย <laughs> ขั่วอันนี้ข้าวคั่วที่เฮาสิใส่มันกะตำข้าวเบียร์ใส่ ข้าวเบียร์ข้าวเบียร์ก็คือมุ่ยใส่ซับไทยให้ข้างล่างนะคะ ข้าวเบียร์คือหั่นล่ะแต่ว่าถ้าบ่มี เฮากะใส่ข้าวคั่วก็ได้ข้าวเบียร์ก็คือข้าวที่ว่าเอาข้าว ไปมามาแล้วก็มาตำตำตำแล้วก็ปั้นแล้วก็กีเออแล้วก็เป็นข้าวเบียร์แล้วจ้ะ เราไม่ใส่เพราะว่าเราใส่เราไม่มีห้าใส่ข้าวคั่วก็ได้นะคะใส่ไปเลย ใส่ไปเลยโอ้ยหอมหอม หอมทะลุจอเลย อืม ค่ะเมื่อมันเดือดเดือดเดือด <laughs> เมื่อมันเดือดได้ที่เฮากับสิมาซิมเนาะจ้ะซิมชิมชิมชิม โอ้ยทั้งเห็ดทั้งจามแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเรามาลอง test test ชิม คือว่าเราต้องซิมก่อน เพราะว่าถ้าใส่ปลาแล้วมันจะข้นบ่ได้เดี๋ยวเนื้อปลาเปื่อย โอ้ย จาม ไข่แน่ บ่ไข่ยังได้ผงชูรสตัวบักไร แซ่บแซ่บ อำลำ เอาโอ้แต่ลืมล้าง หินว่ะ เอาล้างไว้ค่ะ ใส่ลงไปเลยบ่ข้นเนาะค่ะ แค่กดกด แล้วก็ปิดค่ะตอนนี้ปลาเราก็ได้ที่หลังจากที่มุ่ยใส่ปากอะใส่ไปประมาณ บ่ถึงสิบนาทีประมาณสิบนาทีก็ได้แล้วมุ่ยก็รีไฟลงเพราะว่าปลามันสุกง่ายค่ะปลาสุกง่ายมาก อันนี้สุกแล้วได้ที่แล้วนะคะ ใส่หอมเลยค่ะ เอ้ย ง่ายๆ ใส่หอมกะปิดฝาปิดไฟได้เลยค่ะ แค่นี้นะคะ เสิร์ฟแล้วจ้า เมื่อในกินหางเนาะมุ่ยเน้นผัก แล้วในนี้ก็มีสมุนไพรนะคะ มีตะไคร้ มีใบมะกรูด มีกระเทียม อ่า พริก พริกก็เป็นสมุนไพรค่ะ เสร็จแล้วค่ะ พร้อมกิน <laughs> บ่ได้กินในเบิ่งเพราะว่าคลิปมันสิยาวโพดเนาะจ้ะหั่นละก่อนนอน คืนนี้ก็มุ่ยกะมีข้อคิดดีๆมาฝาก มุ่ยจำมาจากพ่อใหญ่นะจ๊ะมุ่ยเคยถามว่าเป็นหยังคนที่เขาเฮ็ดชั่วเขาคือยังได้ดี เออ เขาก็ยังมีชีวิตปกติ เพิ่นบอกว่าที่เขามีชีวิตปกติได้ดีหรือว่า เอ่อ เขายังดำเนินชีวิตได้บ่มีไผเฮ็ดหยังเขาได้ก็คือว่าเพิ่นยังมี อ่า ความดีของเก่าบุญเก่าเพิ่นก็ยังหลายอยู่ มันก็อุดหนุนก็ส่งเสริมเพิ่นอยู่ ก็คือว่าบุญเก่ามันก็ยังค้ำหนุนเจือจุนเพิ่นอยู่เนาะค่ะ แล้วมุ่ยก็ถามว่า เอ้า เป็นหยังคนเฮ็ดดีคือบ่ได้ดี เพิ่นก็คือกันล่ะจ้ะ เพิ่นก็บอกว่าเขาก็ยังมีกรรมอยู่ก็ยังใช้กรรมต่อไปหั่นล่ะ แต่ว่าก็อย่าประมาทนะคะ ใช้ชีวิตไม่ประมาท จั่งใดคนเฮ็ดดีก็ได้ดีคือเก่าแล้วเนาะจ้ะหั่นล่ะ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะหั่นล่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ บ๊ายบาย